การข่มเวทนา หากว่าเวทนามันเกิดขึ้น การจะข่มเวทนาได้ โยมต้องกำหนดรู้ก่อนว่า เวทนามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นที่ใด ให้โยมไปวางอารมณ์ไว้ที่นั่น แล้วเพ่งอยู่ในอารมณ์นั้นก่อน เวทนานั้นมันก็จะไม่คืบคลานไปไหน โยมก็จะเห็นการเกิดดับแห่งอารมณ์ คือมีสติตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้น ก็เรียกว่าทุกข์มันมีเกิดขึ้นจริงอยู่ในกาย เมื่อทุกข์มันเกิดขึ้น เวทนามันเกิดขึ้น เราดูมันอย่างจดจ่อ มันก็จะไม่ไปไหน ไม่ลุกลาม เราก็สามารถควบคุมทุกเวทนาได้ เรียกว่าคุมอารมณ์ได้ เมื่ออารมณ์นั้นเป็นทุกข์ก็ดี เราก็สามารถอยู่กับมันได้ ไม่นานก็จะเห็นการเกิดดับ เมื่อเรารู้ชัดว่าทุกข์มันมีมากแค่ไหน บุคคลผู้นั้นย่อมจะเบื่อหน่ายในทุกข์ได้ นั่นเรียกว่าผู้เห็นโทษภัยในวัฏฏะ เห็นโทษภัยในกายสังขาร แม้กายนี้จะทำประโยชน์ให้เรา แต่ก็ไม่ควรไปหลง ไปยึด เพราะมันได้แค่อาศัย เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาว่า เป็นกาย เป็นสังขาร